ผม นายวงศกรสุขลี่ จบจากโรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร ผมปลูกข้าวเอง ทำนาเอง
บางทีมันเทน้ำแข็งออก
ผมปลูกพืชเอง
บางทีมันเทน้ำแข็งออกบ่มีอยู่พุ่นน่ะ
เลี้ยงสัตว์ไว้กินเอง ตอนแรกคิดว่าลำบากจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้สบายมากเลยครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณอย่ายอมแพ้นะครับ ครับ อาชีพชาวนาแสนสุขของผม อย่าลืมแชร์เรื่องราวของผมนะครับ
ตัด
เฮ้ค่ะอิสริครับ ลุงยิ้มได้ปะ ผมร้อนอ่ะ ผมเหนื่อย
บอกมึงแล้วว่าอย่าเอาชาวนาจริงมาเล่น
ดื้ออะ
เพราะชีวิตจริงไม่ได้สวยงามเหมือนในหนังโฆษณาหรอกครับ เพราะความจริงมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจนยิ้มไม่ออก พื้นนาสีเขียวในโฆษณาที่ดูอุดมสมบูรณ์
สีเขียวมันยังไม่เข้มอีก
คือการตกแต่งสีให้กลบคราบน้ำตาของพี่น้องเกษตรกร และโชคชะตาถูกแขวนไว้กับน้ำ ดิน และโรงสี พอไม่ได้กำไรก็ไม่มีเงินไปโปะหนี้ ก็ต้องกู้เงินเพิ่ม
ครับสวัสดีครับ
เลยต้องกู้นอกระบบ ทั้งที่รู้ว่าอันตราย ดอกเยอะ ไม่นานก็รู้ว่าถ้าอยู่บ้านแล้วกำลังจะอดตาย
ข่าวเช้าหกนาฬิกาวันนี้ ทางด้านวิชาการด้านเศรษฐกิจคาดว่าจะเกิดปัญหาวิกฤตการตกงานขณะที่โรงงานนิคมอุตสาหกรรมยังปิดตัวลงอย่างเป็นระยะในอีกสี่ไตรมาสการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจยังซบเซาจนเกิดวิกฤตปัญหาการตกงาน
มีแต่คนบอกให้สู้ อดทน ไปต่อ
ค้างชิ้นหลาย